เป็นผ้าชีฟองเนื้อเนียนนะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบ มีทรายเบาๆ แต่ว่าเนื้อเนียนสวย แต่งระบายนะคะ ก็จะมีขอบทริม ตัวนี้เป็นคอกลมนะคะ พับแบบ ขอบใหญ่นิดนึง แล้วก็ ใส่ระบายรอบ ตัวนี้คอเขาจะตีต่ำนะคะ ไม่ใช่คอชิดติด แนบคอนะคะ ใส่สบายไม่อึดอัด ด้านหลังก็จะเป็นติดกระดุมพายหยดน้ำตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งสวยมาก คือน้ำหนักดีมากนะคะ เวลาผ้าเขาน้ำหนักสวยๆอย่างเงี้ย ระบายมันจะตกหมดเลย เวลาใส่ลูกค้าจะไม่ต้องกลัวว่ามันจะพองจะอ้วนนะคะ ลูกไม้ตรงกลางอกก็จะโปร่ง ลิงก์มาแต่งกับแขนเสื้อนะคะ ก็จะมีระบาย แล้วก็แขนด้านข้างเขาจะเป็นแบบลูกไม้ด้านข้าง ตัวนี้แขนไม่มีรั้งถ่วงนะคะ จบขอบ สอดยางยืด เขาจะรูดโดยรอบสามารถใส่กระทุ้งขึ้นได้นะคะ มา3สีนะคะ เป็นโทนสีแบบ โทนสีออกงานได้หมดเลย มีสีขาวนะคะ สีแดงแล้วก็สีเขียว เขียวจะเป็นเขียวหัวเป็ดหน่อยๆ สีน่ารักมาก สีสวย มี S ถึง 3XL นะคะ